สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้ว นะครับครูได้พาพวกเราติดตั้งโปรแกรม ที่ชื่อว่า Dev C plus plus โปรแกรม Dev C plus plus เนี่ย เป็น Editor พร้อม Compiler ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการเขียน และการแปลภาษา C นะครับหรืออาจจะเป็นภาษา C plus plus ก็ได้ นะครับแต่ในที่นี้เราจะเขียนภาษา C กันในคอร์สนี้ นะครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะพบว่าจะมีไอคอน Dev C plus plus สีน้ำเงิน อยู่ที่หน้าจอนะครับนักเรียนจะใช้งานเขียนโปรแกรมนักเรียนก็เริ่มดับเบิลคลิกเรียกขึ้นมานะครับ โอเคนักเรียนจะได้หน้าจอโปรแกรมแบบนี้ครับวิธีการเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับอันดับแรกนักเรียนไปไฟล์ new แล้วก็สั่ง source file นะครับ new source file ขึ้นมานะครับนักเรียนจะได้ ตัวไฟล์เปล่าๆนะครับไฟล์เปล่าๆครับ เมื่อเราได้ไฟล์เปล่าๆมาแล้วเราก็จะเริ่มเขียนโปรแกรมแรกเลยเป็นโปรแกรมครู นะครับเป็นโปรแกรมเบื้องต้นเลยในการเขียนภาษา C ก็คือ Hello World นะครับ ทำตามครูนะครับ sharp include ครับ อพอเราพิมพ์เครื่องหมาย น้อยกว่านะครับมันจะมีคู่มาให้ นะครับ โอเคโทษโทษ นะครับ main เปิดวงเล็บนะครับมันจะปิดมาให้ ปึ๊บ ฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชันหลัก main นะครับ main โอเค คำสั่งแรกเลยนะครับ print print f นะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ semicolon นะ ส่วนโค้ดเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ print f อ่า hello w o r l d hello world นะครับ อันนี้เป็น คำสั่งในการปริ้นตัวอักษร ข้อความว่า hello world นะครับออกสู่หน้าจอ print f นะครับ ซึ่ง ครูจะทดสอบว่า compiler ของเราใช้ได้หรือไม่ นะครับวิธีการใช้วิธีการแปลนะครับ เราก็จะใช้ไอคอนข้างบนนะครับ compile run compile และ run นะครับหรือกด เอฟ สิบเอ็ด บนแป้นคีย์บอร์ดก็ได้ นะครับครูจะลองดูว่าโปรแกรมนี้ของครูสำเร็จ พิมพ์ถูกต้องไหม compiler เราใช้ได้ไหม นะครับเราก็สั่ง compile และ run นะครับ โอเคทุกครั้งที่มีการ compile โปรแกรมเราจะต้องเซฟ ตัวโปรแกรมก่อนนะครับให้นักเรียนเก็บไปที่ไดรฟ์ C นะครับ This พี ซี ไดรฟ์ C นะครับ ตั้งโฟลเดอร์ไว้นะครับ C โอเค C ง่ายๆนะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับครูตั้งชื่อไฟล์ว่า hello นะครับ hello นามสกุล source source file เป็น .c นะครับ hello c นะครับ save โอเค ถ้า compiler เราใช้ได้นะครับ compiler ของเราใช้ได้ และเราเขียนโปรแกรมถูก ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวนี้ครับ Hello World นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมแรกของเรานะครับ เพื่อทดสอบตัวโปรแกรมก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเขียนโปรแกรมกันจริงๆ ทดสอบตัว compiler Dev C นะครับ Dev C พัดๆว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ